สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของ Goblin Slayer ภาคที่ 2 กันนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมอัดต่อจากภาคแรกเลยแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงในส่วนของทางภาคที่2นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าภาคที่2เนี่ยจะมีในส่วนของตัว The Movie นะครับที่ชื่อภาคว่า Goblin Crown ซึ่งเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมันก็ต่อมาถึงภาคที่ 2 ด้วยนะครับแต่ว่าใครจะไม่ดู The Movie เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัวของผมเองก็ไม่ได้ดู The Movie แต่ก็ยังดูแล้วเข้าใจนะครับในส่วนของภาคที่ 2 แต่ว่ามันก็อาจจะรู้สึกขัดใจบ้างนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีการพูดถึงตัวละครจาก The Movie แล้วก็ตัวละครใน The Movie ก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบทบาทมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องมากสักเท่าไหร่แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมค่อนข้างชอบนะครับสำหรับในส่วนของทาง Goblin Slayer ภาคที่ 2 อย่างแรกเลยนะครับคือที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตัวละครมันดูมีการเติบโตขึ้นนะครับมีการคิด เรื่องต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นตัวของ Goblin Slayer ที่เขาก็ดูจะคิดเรื่องของชีวิตตัวเองมากขึ้นนะครับ ว่าเขาอยากจะทำอะไรนอกเหนือจากการกำจัด Goblin บ้างซึ่งผมก็รู้สึกมันก็ดูเป็นการพัฒนา ที่ดีนะครับในด้านของการดูตัวละครมันค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็ได้เห็นตัวละครในมุมมองใหม่ๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนักบุญดาบที่ภาคแรกเนี่ยก็จะออกเป็นตัวละครที่ดูเคร่งขรึมนะครับในขณะที่ภาคนี้ก็จะดูมีการแสดงอารมณ์หลายอย่างมากขึ้น รวมทั้งตัวละครใหม่ๆที่โผล่มาในภาค2เนี่ยก็ดูจะมีการวางหรือว่าการใช้บทที่ส่งมาจากภาคแรกได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้มันดูมีการปูตัวละครเข้ามาได้ค่อนข้าง น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมชอบสำหรับในส่วนของ Goblin Slayer ภาค 2 ก็คือ ภาพค่อนข้างดูสวยขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีมูดโทนที่อาจจะแตกต่างไปกับภาคแรกสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะรู้สึกสนใจจริงๆเลยก็คือตัวของ Goblin Slayer เนี่ยในส่วนของภาคแรกเนี่ยก็ยังมีการใช้ 3D อยู่บ้างนะครับแต่ว่าภาคเนี้ยเหมือนจะไม่ได้ใช้ดีไซน์ที่เป็น 3D แล้วนะครับในด้านของการเคลื่อนไหวในหลายๆจังหวะแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็จะให้ความรู้สึกสวยไปคนละแบบนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าภาค 2เนี่ยมันดูสวยแบบว่ามันดูสวยไปเลยนะครับการ redesign ตัวละครใหม่ให้มันดูแบบดูสวยขึ้นมันก็เลยอาจจะทำให้เนื้อเรื่องมันดู drop ความดิบเถื่อนลงไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า mood tone ของภาคแรกผมรู้สึกว่ามันดูให้ feeling ดูให้อารมณ์ที่ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะแล้วก็มาถึงในส่วนของสิ่งที่ผมยังไม่ค่อยชอบนะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปในเรื่องของภาพนะครับที่มันดูสวยขึ้นแต่มันก็อาจจะทำให้ความดิบความรุนแรงของเรื่องเนี่ย มันอาจจะลดลงไปด้วยนะครับซึ่งผม รู้สึกได้ว่าเมื่อเทียบกับภาคแรกแล้วเนี่ยในส่วนของทาง Goblin Slayer ภาคที่2เนี่ยผมรู้สึกได้ว่าความรุนแรงนะครับความดิบเถื่อนเนี่ยมันดูลดลงไปพอสมควรเลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าพวกอนิเมะปีหลังๆเนี่ยเขาอาจจะพยายามลด ความรุนแรงของตัวเนื้อเรื่องลงด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของบทที่เขาดูจะมีการผลักดันตัวนักบวชหญิงให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับให้ดูมีความเก่งมากขึ้น คือมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วล่ะว่าตัวละครตัวนี้ดูจะเก่งหรือว่าดูจะพัฒนาขึ้นเพราะว่าตัวละครเขาใช้เป็น skill แล้วพอได้ skill มาใหม่เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันดูมีประโยชน์มันดูใช้งานได้มากขึ้นนั่นเองเราเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันดูเก่งขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าตัวละคร Goblin Slayer เนี่ย เขาก็ดู drop ลงนะเมื่อเทียบกับภาคแรกผมรู้สึกว่าความเป็น เจ้าคิดเจ้าวางแผนหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมของเขาเนี่ยมันดูลดลงนะครับเมื่อเทียบกับภาคแรกซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์มันเป็นความรู้สึกของผมเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ตัวบทที่อาจจะพยายามที่จะให้ตัวนักบวชหญิงเนี่ยมามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยชอบในส่วนของ Goblin Slayer ภาคที่ 2 ก็สรุปโดยรวมนะครับสำหรับ Goblin Slayer ภาคที่ 2 ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่หา The Movie ดูได้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ดูนะครับก็ ไปลองดูก่อนที่จะดูภาค 2 ก็ได้นะครับจะได้ไม่รู้สึกขัดใจอะไรในส่วนของการที่มันอาจจะมีการพูดถึงตัวละครจาก The Movie แต่ว่าใครจะไม่ดู The Movie แล้วมาดูภาค 2 เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนตัวบทบาทนะครับในส่วนของตัวละครมันก็ มีทั้งส่วนที่ดีนะครับดีขึ้นในแง่ของการเติบโตตัวละครการเปิดตัวละครตัวใหม่ๆเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของบทบาทที่อาจจะดู drop ในเรื่องของความรุนแรงลงหรือว่าอาจจะดู nerf ความเก่งของ Goblin Slayer ลงไปนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของผมด้วยมั้งที่อาจจะรู้สึกว่าดูติดกันแล้วรู้สึกว่า feeling มันดู drop ลงนะครับเมื่อเทียบกับภาคแรกก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว Goblin Slayer ในส่วนของทางภาคที่ 2ก็สำหรับการรีวิวอนิเมะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ